เห็นไหม Day เนี่ยทำสามเหลี่ยมปากแคบลงนะคะ เขาสามารถทำได้สาม pattern นั่นก็คือ sideway ออกข้างต่อก็ได้ หรือจะดันราคากลับขึ้นไปก็ได้ หรือเลือกที่จะสวนกลับมาเต็มแท่งได้เหมือนกัน เพราะมันอยู่ในจุดที่อะไร เขากำลังบีบตัวเองแล้ว เรารอแค่เขาทะลุฝั่งไหนฝั่งหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าเขายังอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมนะคะ เขายังอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมเนี่ย เราสามารถเล่นโซนรับได้อยู่ get นะ อ่ะ นะคะ get นะคะ อ่ะ นี่ เห็นไหม ถ้าเทรดอะ ถ้าเรามีไว้ในหัวเสร็จปุ๊บ มันจะไม่ยาก ถ้าเมื่อไหร่ที่เราไม่สามารถ อ่า วางแผนกราฟได้ หรือวิเคราะห์กราฟได้ ถ้าเรายังไม่รู้ทิศรู้ทางของกราฟเนี่ย มันมีโอกาส ปอจะพูดยังไง มันหมายถึงว่าเราเสียโอกาส เราเสียโอกาสในการเข้าแล้วบางครั้งมันถูกทาง มันสามารถเก็บได้ ห้าร้อย จุดพันจุดแบบเนี้ย แต่ซึ่งพอเราไม่รู้เสร็จปุ๊บ เราก็จะเก็บอยู่ที่ ร้อยสองร้อย จุด ด้วยความตกใจ ด้วยความที่ อ่า ไม่รู้ว่ากราฟจะวิ่งขึ้นต่อไหม ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีทิศมีทางจับทิศจับทางกราฟได้ มีแผนทั้งขาขึ้นขาลง มันปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่าว่าอะไรคะ เดี๋ยวให้เสียงเครื่องบินไปก่อน สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ค่ะ โอเค เอฟ สิบหก ขึ้นแล้วเหรอ นะคะ เออ ให้มันจบที่รุ่นเรา <laughs> นะคะ ให้มันจบที่รุ่นเรานะคะ สวัสดี ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามใหม่นะคะ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามใหม่ แล้วก็สวัสดี วี ไอ พี ทุกๆท่าน แล้วก็ผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ ปอมีสองช่องนะ มีช่องนี้แล้วอีกช่องหนึ่งก็เป็นโอปอเทรดตามโซนนะคะ ส่วนบ้านฟ้าเนี่ยสามารถไปดูได้ที่หน้าช่องนะ ชื่อเพจ Lady Go นะคะ สวัสดีค่ะคุณลิน สวัสดีนะคะ รอนะ ตอนนี้เรายังรอกันอยู่ตามแผนตามเทคนิคบอกเลยว่าวิเคราะห์กราฟเมื่อวานนี้สุดจริงนะคะ เออ สละเวลา สละเวลาดูเขาหน่อยนะคะ เนาะใครเอาใครได้อะนะคะ เพราะมันไม่ มันแบบมันใส่สุดนะ เวลาให้ก็คือให้อะ <laughs> นะคะ เพราะฉะนั้นแน่นอน วี ไอ พี อ่ะ ปอมาทำท่านี้ให้ดูอ่ะ วี ไอ พี รู้อยู่แล้ว ถ้า วี ไอ พี ฟังวิเคราะห์มานะ อ่ะ เข้า เข้าไปในห้องแผนประจำวันมานะคะ จะรู้อยู่แล้วว่า พวกเนี้ยคือรออะไร รอยังไง รอให้ได้ มาตอนไหนตอนนั้น ไม่วิ่งตามกราฟ จริงปะเนาะ ขอแค่ ให้เขามานะคะ ถ้ากรณีเขาเบรกน้อยนะ เบรกน้อยก็คือจะเบรกอยู่แค่นี้แหละค่ะ ไม่หลุด ห้าแปด ไม่หลุด หกศูนย์ นะคะ แล้วก็ถ้าเขาสามารถกลับไปทดสอบ ถ้ายืนได้ก็จะเป็นภาพด้านบน แต่ถ้ายืนไม่ได้วิ่งกลับมาชนเส้น trend line
มีใครคนนั้นเขาทำใจ
วิ่งกลับมาชนเส้น trend line แล้วไม่ได้ทำ high ที่ชนะ high ก่อนหน้า
เพราะใจเธอทำให้
อ่ะ เห็นนะ
ฝากไปของใจ
นี่ มันก็สามารถที่จะเป็นท่าอย่างที่เรารอได้นะคะ แต่ถามว่าโค้ชก็ เราโค้ชจะ S ลงมาไหม
ไป
อ่า
มีรัก รักจงมั่นคง
ขอรอ B ดีกว่า ขอคำใหญ่ๆ ขอมาแล้วเน้นๆน่ะนะคะ ขอมาแล้วเน้นๆนะคะ ตอนนี้หน้า time frame เอ็ม สามสิบ นะ ถ้า เอ็ม สามสิบ แท่งนี้นะคะ ขออนุญาตไปดู time frame เอช หนึ่ง ก่อนว่าจบอะไรนะคะ time frame เอช หนึ่ง จบเป็นเขียวนะคะ จบเป็นเขียว แต่เป็นเขียวที่สั้นกว่า เห็นไหม อ่า นะคะ จบเป็นเขียว แต่เป็นเขียวที่สั้นกว่าแท่งก่อนหน้า เพราะฉะนั้นกราฟจะว่ายังไง อ่ะ ขึ้นมาทดสอบที่โซนบริเวณแนวต้านซ้ายมือของเขาเองหรือยัง ทุกคนเห็นไหม ตรงนี้นะคะ เราจะมองว่าเป็นต้านซ้ายมือที่เขาสร้างไว้ คือโซนบริเวณตรงนี้เห็นไหมคะ แท่งนี้ได้ทำการแหย่ขึ้นมาแล้ว ถูกไหม และแท่งนี้จะว่ายังไงนะคะ แท่งนี้จะว่ายังไง จะสวนดันราคาขึ้นมาที่นี่อีกรอบหนึ่งไหม แล้วค่อยถูกตบลงนะคะ ถูกตบลงไหมนะคะ เดี๋ยวเราต้องรอนะคะ รอดูนะ ทุกอย่างอ่ะ มันเป็นการคาดการณ์ แต่ทีเนี้ยอยู่กับว่าเราเนี่ย ต้องรอแท่งเทียน เพราะเราเป็นสายอ่านแท่งเทียนถูกไหม ให้เขาเฉลยบอกเรา ให้เขาเฉลยบอกเราเลยว่า เออ โอเค นะคะ ถ้าจะขึ้นต่อขึ้นเลย ยืนเหนือให้ได้ เดี๋ยวย่อมาจะจัดไปนะคะ ย่อมาจะจัดไปนะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ยืนไม่ได้ วี ไอ พี จะรู้นะ เนี่ย เขาทำแท่งเทียน ถ้า ถ้าชั่วโมงนี้ไม่สามารถยืนเหนือเส้น สิบสี่ ได้เนี่ย ยังไงคะ นะ เออ ไม่ต้องพิมพ์มา เก็บไว้ในใจ <laughs> นะคะ เขามีโอกาสนะคะ เป็นไปได้หมด สิ่งหนึ่งที่ที่เราควรวิเคราะห์กราฟได้นั่นก็คือเราต้องรู้ว่ากราฟเนี่ย เออ ถ้ายืนเหนือได้ ถ้าทะลุได้ จะไปในทิศทางไหน แต่ถ้ายืนเหนือไม่ได้ กราฟมีโอกาสทำ pattern ถูกไหมคะ ทำ pattern ทีนี้เวลาเรามองกราฟ ให้เรานะคะ ให้เราอะ เขาเรียกว่าให้เราอะรู้ว่า เวลาที่เขาจะส่งตัวมาหรือดันราคาขึ้นแบบเนี้ย ทิศทางของกราฟสิ่งที่เราจะสมมติในกรณีเรายังมีพฤติกรรมของการคันมืออยู่ ยังพยายามอยากมีออเดอร์อยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณมีภาพในหัวเสร็จปุ๊บ เช้ามาคุณวิเคราะห์กราฟได้ อย่างน้อยอ่ะ คุณสามารถ create ท่าพวกนี้ออกมาได้เนี่ย คุณมีโอกาสมากๆเลยนะ เท่ากับว่าคุณเจอโอกาสที่ได้เปรียบตลาดมากเลยนะ คุณจะไม่สุ่มสี่สุ่มหกสุ่มแปดเข้าไป จะไม่ทำอย่างนั้นเลย เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะเราเรามีนี่ไง เราทำการวิเคราะห์ เรามีแผนชัดเจน หน้าที่ของเราจากนี้คือแค่รอ อย่าเข้าออเดอร์เพียงเพราะว่าคิดเอาเอง เดี๋ยวมันจะต้องขึ้น มันจะต้องขึ้น หรือว่ามันจะต้อง